บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปังกรอบพริกเผาหมูหยองกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
แนะนำวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วันนี้ที่เราจะใช้ค่ะ วันนี้หมูใช้เป็นขนมปังกะโหลกเล็กนะคะ หรือพี่ๆจะใช้เป็นขนมปัง สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แผ่นบางก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกใช้นะคะ แล้วก็จะมีหมูหยองค่ะ อันนี้เป็นเนยสดชนิดเค็มนะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ แบบที่ทำกับข้าวเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัว น้ำพริกเผาเนี่ยนะคะ เขาจะออกเค็มๆนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวน้ำตาลเนี่ยนะคะ พี่ๆอาจจะไปปรับเพิ่มหรือลดก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำพริกเผาที่เราใช้นะคะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อรสชาติก็อาจจะไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นจืดนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นส่วนประกอบของเราวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ จากตัวเนยก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะตีเนยให้อ่อนตัวก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเลยนะคะ อาจจะ ปาดขอบๆลงมานิดนึงเนาะ แล้วก็จะตามด้วยนมข้นจืดเลยนะคะ พร้อมกับตัวน้ำพริกเผาลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็แค่ตีทั้งหมดค่ะ ให้รวมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของตัวน้ำตาลนะคะ แนะนำว่าถ้าพี่ๆสามารถเอาไปปั่นให้เขาละเอียดได้นะคะ ก็จะดีมากๆเลยค่ะ เขาจะได้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แล้วเราก็มา ปาดส่วนผสมในนี้ค่ะ ให้เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันอีกทีค่ะ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ ตัวน้ำพริกเผานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทาขนมปังแล้วก็อบกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทาขนมปังกันค่ะ ขนมปังนะคะ ก่อนที่เราจะมาใช้นะคะ หมูแนะนำให้พี่ๆค่ะ เอาวางผึ่งลมไว้นิดนึงนะคะ คือไล่ความชื้นในขนมปังนิดนึงค่ะ เพราะว่าก่อนที่หมูจะมาใช้นะคะ หมูก็จะวางผึ่งบนตะแกรงค่ะ ให้เขาแห้งลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เวลาที่เราไปอบทำเป็นขนมปังกรอบ เขาก็จะได้กรอบได้นานขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทา เนยน้ำพริกเผาแล้วเลยค่ะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หมูหยอง แบบนี้เลยนะคะ น่าทานเนาะ ทาให้ถึงขอบเลยนะคะ เพราะว่า จะได้ทานได้หมดทั้งชิ้น ทีนี้ค่ะ พี่ๆบางคนนะคะ ถ้าอยากให้สีสวยขึ้นนะคะ หมูจะมีน้ำพริกเผาส่วนหนึ่งแยกต่างหากเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมจากในส่วนที่เราไปปั่นกับเนยเนาะ แล้วก็มาทานิดนึงค่ะ คือให้สีมันแบบ จี๊ดจ๊าดมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วถึงค่อยใส่ ตัวหมูหยอง หมูหยองก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเทียบให้ดูค่ะ อุ้ย ระหว่าง2อันนะคะ อันนี้ที่ทาน้ำพริกเผาเพิ่มค่ะ กับอันนี้ด้านซ้ายมือก็คือด้านนี้เนาะ ที่ไม่ได้ทาน้ำพริกเผาเพิ่มค่ะ สีสันก็จะจี๊ดจ๊าดแตกต่างกันนะคะ อันนี้แล้วแต่พี่ๆชอบเลยค่ะ สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวหมูไปทาขนมปังกันก่อนค่ะ ทาขนมปังเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปอบกันเลยนะคะ มาแล้วจ้า ขนมปังกรอบน้ำพริกเผา อันนี้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่ๆก็ไปหาตะแกรงนะคะ วางผึ่งไว้บนตะแกรงแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมขนมเราก็จะออกมาหน้าตาสีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อันนี้ตอนที่หมูอบนะคะ หมูจะใช้ไฟนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 150 องศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 10-12 นาทีนะคะ อันนี้อย่าลืมไปดูเตาของตัวเองที่บ้านนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเรา ทาน้ำพริกเผาอีกรอบนึงนะคะ เวลาที่ออกมาแล้วค่ะ สีเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาคลายความร้อนนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยเก็บใส่ถุงนะคะ
ถ้ามีคำถามฝากไว้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้า ชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันเสมอนะครับไว้พบกันในคลิปครั้งต่อๆไปครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ